ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สิเอาผลงานเจ้าสติงเล่ กับงัวแม่ ไทย มาให้พี่น้องเบิ้งครับนี่ คือผลงานเจ้าสติงเล่ครับเป็นโตผู้ครับ ถือว่า สามารถไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลยล่ะครับตัวนี้ แขนอันตันดีครับนี่ แขนอันตันดีครับตัวผู้ครับอายุประมาณปีเศษๆครับ เบิ้งครับหน้าตามันเป็นตัวผู้เลยล่ะครับ ความแน่นของเพิ่น แข้งขากระดูกก็ถือว่า ใช้ได้ใช้การได้ครับ เจ้าสติงเล่ เขามีชื่อว่าเจ้าสติงนะครับนี่ คือเจ้าสติงครับ ลูกพ่อสติงเล่ นะครับผมนี่ ดูครับดูเหลี่ยมตัวเขาครับ โอเค ดูเหลี่ยมตัวเขาครับดูท้ายเขาครับ ดูท้ายเขาครับ ดูแผ่นหลังเขาครับ นี่เลย นี่นะครับดูไข่เขาครับ วัวพ่อพันธุ์ต้องมาดูไข่ครับมาดูครับดูครับดูไข่ครับ ดูลึงเขาครับดูไข่ครับดูครับ ไข่ครับโอ้ ปลายไข่ดำครับ มาตรฐานแน่นอนครับ อนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับเจ้าสติงครับ ใครสนใจติดต่อเราไม่ได้นะครับเราปล่อย เหมือนกันครับเจ้าสติงเลยเจ้าสติงตัวนี้ครับ ปีเศษๆครับ ไปเลี้ยงอีกประมาณ ไม่เกิน1 ปีครับ อันนี้เขาขึ้นได้นะครับนี่เขาขึ้นหัดขึ้นแล้วครับ ตัวไหนเป็นสัตว์นี่เขากระโดดขึ้นอย่างเดียวเลยครับแต่ยังเสียบไม่ถึงครับ แต่ก็ขึ้นเก่งมากเลยครับนี่ ใครสนใจเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ แนะนำตัวนี้เลยครับ ครับดูครับดูครับ นี่ ผลงานเจ้าสติงเล่ ทำเขาเรียบร้อยครับหน้าตามู่ตู้ บอกแสดงความเป็นตัวผู้อย่างชัดเจนครับผม เจ้าสติง โอ้ซูมไปที่ไข่เขาครับนี่ไข่เขาครับ นี่ดูไข่เขาครับ ปลายไข่ดำครับ ดูครับ ดูหน้าตาเขาครับ โอเคครับเอามาฝากพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้แหละครับผลงานเจ้าสติงเรย์201น่าจะอยู่ก้ามปูฟาร์มนะครับเจ้าสติงเรย์ เหมาะที่จะอนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับ ความสูงตอนนี้น่าจะประมาณ130ครับความสูงประมาณ130ว่าอายุประมาณปี น่าจะประมาณปีครึ่งครับ ตัวนี้ ครับ จุดเด่นก็นี่นะครับ เนื้อตัวดี เนื้อมาไว กินเก่งครับนี่กินเก่งมากครับตัวนี้ เหลี่ยมตัวของเจ้าสติงเรย์ครับเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเอามาให้พวกเพื่อนๆเกษตรกรได้ดู ผลงานแล้วก็ให้ดูว่า พัฒนาการของลูกเจ้าสติงเรย์เป็นไง เดี๋ยวให้ดูแม่เขาครับ เดี๋ยวแพนกล้องช้าๆไปนะครับ แม่เขาเป็นวัวไทย นี่ครับในแม่เขาครับ ความสูงประมาณ140ครับแม่เขา ข้อดีของการ ใช้วัวความสูงประมาณ140หรือว่างัวไทย เป็นงัว เป็นแม่ งัว เขาเรียกเป็นงัวแม่พันธุ์นะครับข้อดีก็คือ1เป็นงัวไซส์กลางๆไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก ให้ลูกออกมาได้ค่อนข้าง ดีตัว กระชับ ข้อดีของวัวที่ตัวไม่ใหญ่มากตัวเฟรมกลางๆนี่ คือ กินแป๊บเดียวก็จะอ้วนได้ไวนะครับ ถ้ากลัวโครงสร้างใหญ่มากเกินไปแล้วมัน ถ้าอาหารถ้าหญ้าฟางไม่ถึง ก็เต็มยาก วัวไซส์นี้เป็นวัวที่ แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าดูลูกเขาครับ ลูกเขาจะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เขาบอกว่าแค้นอันตันครับแค้นอันตัน แขนอันตันครับพี่น้องครับ แขนไว้ครับ หลังจากที่สังเกตเบิ้ง ตัวผู้น้ำกันออกไล่เลี่ยกันตัวนี้นี่จะแขนอันตันก็เขา เพราะว่ามันเป็นงัวเฟรมกลางๆเฟรมหน่อยไปหาไง อยู่ระหว่างหน่อยไปหาไงเฟรมกลาง กินดีแล้วก็ไอ้มีเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านน้ำกินดีครับ กินดีโตไวครับนี่ แล้วก็แข็งแรง ดูแล้วเขามีความแข็งแรงมีความกระฉับกระเฉง ไปส้นกับตัวใหญ่ๆก็นี่ก็ได้เลยครับนี่ตัวนี้ ส้นเก่งครับ มันมีความเป็นตัวผู้หลายครับ เวลาตัวเมียขึ้นนี่เป็นสัตว์นี่ตัวนี้รับรู้ก่อนหมู่เลยครับนี่ เรียนน้ำกันอยู่เบิ้ลมือแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่มีงัวหน่อยตัวเติบ อยู่ในฟาร์มอาจจะทำหน้าที่เป็น checker ครับ งัวเป็นสัตว์ปุ๊บนี่เฮาฮู้เลยครับ มันแล่นนำกันเป็นขบวนครับ ถ้ามีงัวตัวผู้ตัวน้อยๆ นะครับ อันตัวใหญ่นี่ปล่อยไว้บ่ได้ครับ มันเสียบกันครับ คันมันโตงามมันก็โอเคอยู่ แต่คันมันโต เฮาอยากได้น้ำเชื้อหลอด เฮาบ่ทันมันก็มันเสียบกันครับ ตัวนี้มันก็ขึ้นครับ ขึ้นโคมเขาตลอด ตัวใดขึ้นมันขึ้นเลยครับ แต่ว่ามันยังบ่ถึง ขึ้นอยู่แต่บ่ถึงครับ ยังบ่ทันถึง อีกบ่น่าเกินปีหนึ่งนี่ พร้อมใช้งานแน่นอนครับ ตัวนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ เอาแค่นี้ครับ